สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็ค Playoff กันนะครับ ก่อนที่เราจะไป ดูว่าเราจะได้อะไรกัน <laughs> เรามาดูราคาแพ็ค Playoff กันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะ ลุ้นไม่สนุกนะครับ ดูว่า จะได้ของดีไหม คือดีสุดอะ ดีสุดของชุดเนี้ย คือเลอบอนนะเลอบอนเจมส์ลองมาเป็นลูก้าดอนซิชนะครับ เดี๋ยวลองดูที่ราคานะครับ จะให้ดูราคา กันก่อนนะ ไป Playoff นี่ Playoff ซีรีส์2นะครับ ดูราคา ท็อปปิ้งก็โอเคนะ69 33นะครับ45ครับ44 70นะครับมิดเดิลตัน เนี่ยเจมเนี่ย184เหรียญนะครับ คือซองเนี้ยแพ็คเนี้ยเปิดมา14ดอลใช่ไหมแต่ว่าผมมาได้เปิดฟรี นะเพราะว่าผมก็ขายการ์ดไปแล้วก็ได้กำไรมานิดหน่อยก็เอามาเปิดฟรี14เหรียญ คือมาลุ้นเลอบอนนะครับ แต่ถ้าได้เนี่ยบูเกอร์ ก็โอเคนะเนี่ยถ้าได้อย่างที่ไม่ควรจะได้เลยนะ ดูดีว่าที่ไม่ควรจะได้คือ เนี่ย ฮาชิมูระพวกเนี้ยโรเบิร์ตวิลเลียมนะครับ มาคัสสมาร์ท ไบรอันฟลอปนะครับ โทไบอัสแฮร์ริสนะครับเบนแมคลามอร์นะครับ จาริกแจ็คสันจูเนียร์ ใครอีก อีกคนนึงเนี่ยนอร์แมนพาวนะครับ แล้วก็ อย่าง จิมมี่อะไรนะแจ็คสันของ LA Clipper อ่ะอยู่ไหนวะ ดูไคเรียวิ่งยังไม่ถึง50เหรียญนะราคาแบบ น้อยมาก KD เนี่ย KD ยังพอได้นะครับ80กว่า จาริตแจ็คสันเนี่ยอย่างเงี้ยคือเกลือนะครับ เราไม่ควรจะได้มัน ก็หวังว่า เทพแห่งการสุ่มจะอยู่ข้างผมบ้าง อ่ะเราไปเปิดดูกันเลย ไปครับ ลุย เอา ผิด ต้องไปที่ collection ดิ ไปครับ ลุย จูเลียส แรนโด base set นะครับ โอ้โห ดูเลขไปไกลมาก 40,000 บวกนะครับ ใบนี้ก็ 3 เหรียญจะถึงหรือเปล่า ดูอีกที Fade away คาวแอนโทนีทาว โอ้โห 220,000 กว่า เคทาวนะครับ เอาละครับ ใบสุดท้าย มาลุ้นกันดูว่า ใจจริงอยากได้ลูก้านะ อยากได้ลูก้าดอนซิตอ่ะ อะไรดีมา โอ้ ได้ MVP นะครับ นิโคล่าโจคิก ก็ยังดีอ่ะ ยังไม่เกลือเท่าไหร่ ได้เจ้าโจ๊กเกอร์นะครับ แต่ดูทรงไม่น่ารอดนะ โดนฟินิกซ์ซันนำ 3-0 แล้ว ครับผมก็ เรียบร้อย นะครับ แพ็ค1 3 moment โอ้ playoff 34 moment มีแค่1ตอนนี้เราต้องไปไล่เก็บอ่ะ ก็คง ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ งบไม่มีนะจ๊ะ Don't forget you can buy Top Shot pack and open late. See the unopened pack. ไหนอ่ะซื้อแพ็คได้อีกเหรอ อ่ะซื้อดิ ซื้อไม่ได้หรอกเห็นป่ะมันหมดแล้ว You are uneligible ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ